สวัสดีครับชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับสวัสดีไปยังนักกีต้าร์มือใหม่ครับ เมื่อตะกี้นี้ผมนั่งเล่นกีตาร์วอร์มนิ้ววอร์มมืออยู่เนี่ย สังเกตเห็นนะครับนิ้วตัวเองมือซ้ายที่ใช้กดสายกีตาร์เนี่ยเล็บเริ่มยาวแล้ว ขออภัยนะครับ เล็บผมอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่าทำไร่ทำสวนทั้งวันนะฮะอาจจะ <laughs> ดำนิดนึงนะฮะ ก็เลยมีไอเดียคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับว่ามันมีหลายคนนะ ที่ทำใจไม่ได้ครับที่จะฝึกเล่นกีตาร์แล้วจะต้องตัดเล็บเนี่ย เท่าที่ประสบการณ์ที่ผมเจอกับนักกีต้าร์มือใหม่มาทุกวี่ทุกวันเนี่ย สังเกตเห็นว่าส่วนมากก็จะเป็นสุภาพสตรี หลักๆเลยนะครับ 80% ขึ้นไปเนี่ย ทำใจ ไม่ตัดไม่ได้เหรอคุณปุ้ยฮะต้องตัดครับต้องตัด แต่ มันก็จะมีวิธีการตัดอยู่แบบว่าก็ไม่ใช่ว่าตัดจนแบบว่าสุดๆไปเลยนะฮะหลายท่านอาจจะเข้าใจว่า ยิ่งเล็บสั้นเท่าไหร่ยิ่งดีหรือมั้งหมายถึงว่าสั้นเกินจริงๆอันนั้นมันก็ไม่ดีนะฮะมันทำให้ความสวยงามของมือเราของนิ้วเรามันก็หายไปด้วยนะครับ ถ้าประมาณนี้คือเริ่มที่จะยาวครับ อันนี้คือเริ่มที่จะยาวนะทุกคนจะสังเกตเห็นว่า ไอ้ท่อนไอ้ตรงปลายมันจะมีจุดขาวๆขึ้นมานะครับถ้ามาประมาณนี้เริ่มที่จะยาวแล้วควรจะตัดได้หรือยังตัดได้ครับหรืออาจจะใกล้แล้วล่ะ ก็ไม่เกินสักสัปดาห์หนึ่งก็ต้องตัดนะครับถ้าสภาพประมาณนี้นะเริ่มครับเริ่มจะยาว ถามว่าไม่ต้องตัดได้ไหมเนี่ย ถ้าเป็นมือขวาเนี่ยอาจจะไม่ตัดได้ครับ มือซ้ายไม่ได้ <laughs> มือซ้ายมันต้องกดสายเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามัน ต้องกดแล้วมันจะสร้างปัญหาอะไรยังไงบ้างมาที่มือขวาก่อน มือขวานี่มีนักกีตาร์หลายๆท่านนะครับที่จะไว้เล็บ บางท่านก็ส่วนมากก็จะเป็นสายกีตาร์โปร่งกีตาร์คลาสสิกทำนองนี้ใช่ไหมที่ ใช้ประโยชน์จากการไว้เล็บเนี่ยในการเกาสาย คือเสียงถ้า นิ้วนี้มือข้างขวายิ่งดำไปใหญ่ข้างถนัดนะ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันติดเล็บไปหน่อยนึงเนี่ยเสียงมันจะมีย่านแหลมย่านกลางเยอะ เวลาเล่นเบสเนี่ยฮะเสียงเบสสาย4สาย5สาย6นะ เสียงมันจะใส แต่ถ้าเอา แล้วว่าตัดเล็บสั้นๆเตียนเลยเนี่ยบางท่านไม่ชอบบางท่านบอกว่าเสียงมันทึบไป อันนี้แล้วแต่มุมมองนะฮะแล้วแต่รสนิยมครับ มันก็คงจะไปบอกไม่ได้ว่าดีไม่ดียังไงเอาเป็นว่าลองระหว่างตัดกับไม่ตัดดูนะครับแล้วก็เล่นดูว่าชอบเสียงที่มันเกิดจาก เวลาเกาสายแล้วมันโดนปลายนิ้วที่เป็นเนื้อเนี่ยกับมันโดนเล็บเนี่ย อันไหนชอบอันไหนดีกว่าเนาะ แต่สรุปก็คือ บางคนตัดก็มีอุปกรณ์เสริมครับมีปิ๊กสวมนิ้วมีอะไรไว้ใช้เกาใช้อะไรด้วยหรือว่าคนไหนที่ไม่เกาสายนะฮะตีคอร์ดอย่างเดียวก็ ไว้ยาวได้ครับแล้วก็จับปิ๊กเงี้ย ได้ฮะ แต่ทีนี้มาในส่วนของมือซ้ายล่ะครับมือซ้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเล็บมันยาวไปมันจะทำให้สายเนี่ยมันเข้าซอกนิ้วเรา เห็นชัดไหมฮะ เวลากดสายไปอย่างเงี้ยถ้าเข้าซอกนิ้วเสียงมันจะเป็นประมาณเนี้ย ไอเสียงนี่ก็ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คืออันตรายครับ มันจะทำให้เล็บเราเนี่ยเวลามันเข้าแล้วมันจะฉีกครับนอกจากเสียงมันจะมาไม่เต็มเนี่ยเล็บคุณอาจจะฉีก เนื้อคุณอาจจะแบบว่าโดน สายกีตาร์เนี่ยบาดสายกีตาร์ทำร้ายได้ยิ่งเป็นสายกีตาร์ที่มีสนิมมีอะไรเนี่ยยิ่งอันตรายดังนั้นก็ต้องตัดสั้น ระหว่างตัดสั้นกับยาวๆไว้เนี่ย ยาวๆในโอกาสที่สายมันจะเข้าไปในซอกเล็บเยอะกว่าใช่ไหม แต่นักกีตาร์บางคนอาจจะ ไว้ยาวได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ผมแน่ๆนะครับ เคยเห็นอยู่แต่เขาจะมีวิธีการจับนะครับเขาจะสามารถจะหลบจะเลี่ยงได้ในการที่จะเล่นเนี่ยว่าเล่นยังไงมันถึงจะโดนแค่ปลายนิ้วนั่นหมายความว่าจะต้องแม่นยำในการกดสายให้มันโดนเฉพาะปลายนิ้วจริงๆแล้วก็กดแล้วเหนียวหนึบจริงๆไม่ใช่ว่ากดแล้ว ตอนแรกอยู่ทีนี้เลื่อนลงไปปุ๊บมาโดน นะครับเข้าซอกเล็บเฉยแบบนี้ไม่ได้นะฮะ นักกีตาร์มือใหม่เนี่ยไม่ไปไม่ถึงตรงนั้นหรอกครับยัง control ยังควบคุมทิศทางของนิ้วได้ไม่ดีพอครับแต่พวกมืออาชีพบางท่านเนี่ยเขาอาจจะไว้ยาวในระดับหนึ่ง คือเข้าใจนะครับว่าบางคนเนี่ยเล็บ มันสั้นจูเลยนะฮะ เล็บมันสั้นจูเลยก็คือจำเป็นต้องไว้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องแลกเปลี่ยนไปจึงจะได้มาใช่ไหมล่ะ บางท่านก็ถือว่าโชคดีหน่อยอย่างผมเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเล็บที่ไม่สั้นนะฮะ ดูดิฮะ ไม่ถือว่าสั้นครับก็คือไว้อย่างนี้ยังดูยาวอยู่แต่บางคนสั้นจริงๆนะบางคนเนี่ย เท่ากับครึ่งเดียวของเล็บผมเลยอะนะ ดังนั้นก็ อย่าไปคิดตามพวกที่เขาเล่นเก่งๆแล้วครับอย่าไปบอกว่าโอ้ยนะฮะพี่คนนั้นทำไมเล็บเขายาวมาระดับหนึ่งเนี่ยก็เล่นพลิ้วจังมือซ้ายเขากดสายไม่มีนั่นคือมืออาชีพครับ ถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยคุณเริ่มจากสิ่งที่มันถูกต้องก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปแหกกฎ คือกฎเนี่ยมัน ทำตามเนี่ยทำตามได้อยู่ครับแต่วันหนึ่งจะแหกก็ได้แต่ก่อนที่จะแหกกฎก็คือต้องเรียนรู้กฎทุกสิ่งอย่างก่อนนะฮะ ดังนั้นก็อย่าไปยึดติดพวก มืออาชีพมาเป็น master อะไรนะครับเราเตรียมร่างกายเตรียมมาให้พร้อมนะดังนั้นฝากถึงสุภาพสตรีนะครับจะเป็นวัยไหนยังไงก็แล้วแต่หรือผู้ที่ ไม่อยากตัดเล็บทั้งหลายเนี่ย นะครับต้องตัดนะต้องตัดอย่างน้อยๆคุณจะต้องตัดมือซ้ายแน่ๆล่ะต่อให้มือขวาอยากไว้มันยังมีทางหลบทางเลี่ยงอยู่มือซ้ายไม่มีทางเลี่ยงเลยนะครับถือว่ากระจ่างวันนี้นะครับสำหรับสาระดีๆที่นำมาฝากนักกีตาร์มือใหม่ทุกคนใครที่ยังไม่กด Subscribe ยังไม่กดกระดิ่งยังไม่ได้กดแป๊ะโป้งติดตามกันไว้ก็นะครับไม่อยากพลาดบทเรียนประสบการณ์ดีๆในการเล่นกีตาร์ในการเล่นดนตรีเนี่ยนำมาฝากทุกท่านแทบจะทุกวันกันอยู่แล้วส่วนใครจะซื้อคอร์สเรียนกีตาร์ออนไลน์มือใหม่นะครับก็ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับลิงก์ครับกดเข้าไปเลยนะครับสแกนบาร์โค้ดเข้ามาทักทายกันเข้ามาถามไถ่กันได้สำหรับคอร์สเรียนกีตาร์โปร่งตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับจนถึงเทคนิคยากๆที่มืออาชีพเขาใช้กันเทคนิคประมาณเนี้ย อ่ะก็วันนี้ลาก่อนนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ